เป็นประเด็นอีก บี น้ำทิพย์ โพสต์ล่าสุดสื่อถึงใครหรือเปล่า ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับกระแสข่าวลือกระฉ่อนข้ามศักดากับความสัมพันธ์ของนางเอกตัวแม่ นางเอกสาวบี น้ำทิพย์ กับพ่อม่ายไฮโซฟลุคชลัด นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง กับประเด็นข่าวว่านางเอกดังแย่งสามีชาวบ้าน ก่อนที่ฝ่ายชายจะออกมาชี้แจงว่ากำลังคบหาดูใจกับสาวบีจริง ส่วนความสัมพันธ์กับอดีตภรรยานั้นได้เลิกลากันไปนานแล้ว แต่ยืนยันว่าประเด็นข่าวลือต่างๆ ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งทางสาวบีน้ำทิพย์ก็ยังไม่ได้มีการออกมาอธิบายอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดถึงเรื่องนี้ แต่ล่าสุดสาวบีน้ำทิพย์ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยเธอลั่นข้อความคำคมใน IG Story เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า อย่าหวังว่าจะทำให้ฟ้าใสสำหรับคนที่ปล่อยคุณไว้ในสายฝน งานนี้ก็ไม่รู้ว่าตั้งใจจะสื่ออะไรออกมาให้คนเข้าใจหรือเปล่า ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ